สวัสดีเจ้า มาต่อกันตะกี้เนาะตะกี้ไม่มีสัญญาณ <laughs> ไม่มีสัญญาณนะคะตะกี้คุณหนูมาในหัวข้อหาจุดประสงค์ในชีวิตให้เจอต่อจากภาคตะกี้นะคะอาจจะหยุดไปนานหน่อยนึงนะคะตอนนี้ ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ เดินกลับกันนะคะฉะนั้นแล้วคุณหนู วันนี้ก็มาแบบสบายๆ <laughs> ได้ ทำเก็บขยะไปด้วยนะคะวันนี้คุณหนูก็มีความสุขมากๆเลยค่ะกับการทำภารกิจในวันนี้นะคะ คือเห็นสังเกตคุณหนูจะ กรีดอายไลเนอร์ <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเนาะใหม่ๆเราเริ่มฝึกหัดนะคะเมื่อก่อนคุณหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเขียนคิ้วค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็ก คุณหนูพาทุกคนมาเดินป่าวันนี้ไม่ได้มาหาจุดประสงค์ คุณหนูวันนี้ไม่ได้มาหาเห็ดหรือว่ามาหาหน่อไม้นะคะโค้ชพี่เล็ก <laughs> คุณหนูมาทำความสะอาดวัดป่าค่ะเป็นวัดป่าในหมู่บ้านของคุณหนูเองนะคะแล้วก็ตะกี้จะพาทุกคนไปชมวัดแล้วสัญญาณมันตัดไปค่ะ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วคุณหนูแบก <laughs> คุณหนูไม่ได้แบกอันหน่อไม้หรือว่าแบกเห็ดนะคะคุณหนูแบกขยะของวัดมาทิ้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะคนเล็กคุณหนูกรีดอายไลเนอร์ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าสวยขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> กรีดแบบเลอะเทอะยังไงก็กรีดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าคุณหนูรู้สึกเวลาที่เรากรีดก็ทำให้เราสวยขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆมันอาจจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุข เราทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ทำต่อไปนะคะวันนี้คุณหนูพาทุกคนนะคะ คุณหนูแบกขยะมาทิ้งให้วัด <laughs> เก็บขยะเรียบร้อยด้วยค่ะเก็บขยะให้เรียบร้อยฉะนั้นแล้วนะคะจุดประสงค์ทุกคนที่เกิดมาถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้จุดประสงค์ในชีวิตของเราได้นั้นเราจะไม่มีความสุขค่ะ โค้ชพี่เล็ก รู้สึกตาลายไหมเอ่ย <laughs> ตาลายไหมคะเวลาคุณหนูเดินด้วยพูดด้วยเนาะก็ตอนนี้กำลังเดินลงดอยนะคะนี่ ก็ไม่ได้สูงชันมากนะคะแต่ก็เหนื่อยอยู่เพราะว่าเอารถไว้ข้างล่างนะคะ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยค่ะจุดประสงค์ในชีวิตของทุกๆคนนะคะของโค้ชพี่เล็กแล้วก็ของทุกคนที่มาชมกับครูกับครูนูทุกคนต้องมีจุดประสงค์ในชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเราหามันเจอเราจะมีความรู้สึกว่าเรายิ่งทำแล้วมันมีความสุขเหมือนกับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมี สิ่งที่แบบมาแบบ ทำให้เรา มีความสุขอะทำไม่อยากจะเบื่ออะไรในสิ่งนี้เนาะอย่างเช่นการออกมาไลฟ์สดหรือว่าการออกมาสร้างแบรนด์ตัวตนคุณว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะบอกกับทุกคนได้ว่ามันจะสามารถทำให้คุณทำมันโดยที่แบบถึงแม้วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมาสร้างแบรนด์แล้วอาจจะยังไม่มีการสร้างเม็ดเงินในส่วนนี้นะคะหรือว่าสร้างได้แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างได้เงินไม่เท่าที่เราตั้งเป้าไว้นะคะคุณหนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ สร้างเม็ดเงินได้ในการออกมาสร้างตนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคุณหนูมีความรู้สึกว่า <laughs> ไม่ตาลายใช่ไหมขอบคุณค่ะคุณเล็กมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าวันนี้เรายังได้เงินหรือว่าทำยังไม่ได้เป้าแต่สิ่งที่มันได้มากกว่าเม็ดเงินนั้นมันคือความสุขของเรานะคะแล้ว มันเหมือนกับว่าเราทำมันด้วยทำไปแบบไม่ได้เหน็ดไม่ได้เหนื่อยเนาะแล้วมันก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราทำแล้วเราก็พัฒนาตัวเองเห็นไหมเราทุกคนก็จะมีความสวยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าเราเปลี่ยนโลกภายในของเรามันก็เลยทำให้โลกภายนอกของเราสวยสดงดงามอันนี้จะเป็น คำเกี่ยวกับ สัจธรรมเกี่ยวกับหลวงพี่เขาเขียนไว้นะคะ หลวงพี่หลวงพ่อวัดนี้ก็เป็นญาติเดียวกันกับคุณนูนี่แหละค่ะแล้วเราก็เลยทุกคนในหมู่บ้านเลยร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ นี่ชุดนี้ <laughs> เวลาที่เราแบกอะไรหนักๆขึ้นเขาขึ้นดอยมันก็จะเหนื่อยนะคะแต่ว่าถ้าเราแบกด้วยความสุขเราก็จะไม่เหนื่อยค่ะอันนี้เป็นขยะที่วัดฝากมาทิ้งหนูคุณหนูก็เอามาด้วยความสุข <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะความสุขในชีวิตของคนเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องวัดกันออกมาเป็นรูปตัวเงินค่ะแต่ขอให้วัดจากความสุขที่เราได้รับจากสิ่งสิ่งนั้นค่ะการออกมาไลฟ์สดคุณหนูยอมรับเลยค่ะว่า คุณหนูทำด้วยความสุขเพราะ คุณหนูคิดว่ามันเหมือนกับ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งสวัสดีค่ะครูเปิ้ลขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับครูนู การออกมาสร้างแบรนด์เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูชื่นชอบมากเลยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองนะคะ ครูเปิ้ลอาจจะสงสัยว่าครูนูแบกอะไรครูนูเข้าป่าไม่ได้แบกหน่อไม้นะคะครูนูแบกขยะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะ วันนี้ใครที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์คุณยังหาจุดประสงค์ในชีวิตของคุณไม่เจอคุณลองหามันต่อไปค่ะเพราะว่าออนไลน์นั้นมันมีสิ่งมากมายมีช่องทางเยอะแยะนะคะที่จะให้คุณเจอในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอม <laughs> คุณนูไปวัดดอยมาค่ะไปวัดป่ามาแล้ว ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะตะกี้ไปแล้วรอบนึงแต่ว่าสัญญาณมันขาดหายก็เลย หยุดเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอ้ยจ้ะ แบกขยะค่ะโค้ชพี่ปอม <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะหลายคน คุณได้ทำในสิ่งไหนแล้วมีความรู้สึกว่ารักสิ่งแล้วชอบชื่นชอบนะคะแล้วทำเหมือนกับว่า ถึงแม้ฉันยังไม่ได้เงินในส่วนนี้นะคะการสร้างแบรนด์ก็เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะครูไก่คุณไก่ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะเราก็ทำมันต่อไปค่ะเพราะเรารู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เราทำยิ่งเรามีความสุขอ่ะมันจะส่งผลนำผลลัพธ์ที่ดีมาให้กับเราและเม็ดเงินมันก็จะตามมาเองค่ะ เดินป่ายังสวย <laughs> ขอบคุณค่ะรับเลยค่ะน้องโซนี่สวยให้ทันน้องโซนี่ก่อน <laughs> เดินลงดอยไปแล้วเห็นไหมคะวิวสวยไหมทุกคน ดังนั้นแล้วนะคะอย่าลืมว่าจุดประสงค์ในชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไปแต่คุณนูเชื่อว่า หลายๆคนก็จะมาเจออยู่บนโลกออนไลน์เนาะเพราะว่าถ้าเราได้ทำแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ขอบคุณค่ะน้องโซนี่คุณนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญเช่นกันค่ะและเราทุกคนก็ชอบทำบุญเนาะเพราะว่ายิ่งการที่เราออกมา สร้างตัวตนเราออกมาสร้างแบรนด์นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญของเราอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ออกมาสร้างแบรนด์สร้างตัวตนเนี่ย เราเป็นคนที่ใจบุญทั้งสวยทั้งใจบุญนะคะ อันนี้คือเถียงนา <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องโคโซนี่ เดี๋ยวเราแวะพักแป๊บหนึ่งเนาะเห็นไหมคะนี่เด็กน้อยก็มาด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณหนูเชื่อว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะหาจุดประสงค์ที่แน่ชัดในชีวิตให้เจอนะคะลองมาทำอะไรใหม่ๆบนโลกออนไลน์ค่ะเดี๋ยวคุณหนูพาเดินชมทุ่งไปด้วยเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้มันแดดนิดนึงนะคะคุณหนูเลยต้องใส่หมวก เห็นไหมคะสวยไหม บรรยากาศสวยคนสวยนะคะ <laughs> เหนื่อยหายเหนื่อยแล้วลงมาถึงตีนเขาแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะแล้วก็พอดีวันนี้ได้พาทุกคนมาเที่ยวสวนมาเที่ยววัดด้วยนะคะเดี๋ยวคุณนูจะนำภาพสวยๆไปฝากเพราะว่าตะกี้เข้าไปอยู่ในวัดแล้วมันไม่มีสัญญาณนะคะสัญญาณมันหายไปนะคะนี่แหละมันเป็นจุดประสงค์หนึ่งในชีวิตของคุณนูค่ะคือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมีความสุขค่ะและคุณนูเชื่อว่าพอเรามีความสุขจนถึงขั้นเต็มอิ่มอิ่มเต็มแล้วนะคะเราก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินนั้นได้จากตัวเราเองค่ะเหมือนที่เราทำออนไลน์ใหม่ๆคุณนูทำออนไลน์เมื่อปีที่แล้วที่คุณนูเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วคุณนูก็มีลูกศิษย์แล้วทีนี้เรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้อิ่มเต็มมากเรายังมีความอยากอยู่เวลาที่เราได้ลูกศิษย์มาอะไรแบบนี้บางคนแบบมันอาจจะมีความรู้สึกว่า เราทำไปเพราะความอยากอะไรแบบนี้นะคะแต่พอวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่างั้นอาจจะลองย้อนกลับไปว่าเมื่อก่อนฉันทำไปด้วยความอยากเราก็เลยได้แบบ ไม่ได้ตรงใจที่เราต้องการอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วเราก็จงทำมันต่อไปเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราทำแบบเต็มที่แล้ว เราก็จะสามารถได้ในสิ่งนั้นที่เราต้องการได้แน่นอนนะคะเราก็จะไปดึงดูดคนที่แบบพร้อมเหมือนกันกับเราแบบนี้เนาะเมื่อก่อนทำไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราอาจจะได้ เราก็จะดึงดูดคนประเภทเดียวกันกับเรามาคือคนที่ก็ยังงงๆยังสงสัยอะไรแบบนี้นะคะแต่พอวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่ะดีพร้อมแล้วเราเก่งแล้วนะคะเราเชี่ยวชาญแล้วเราก็จะสามารถได้คนที่เขาต้องการความจริงความเก่งความคนจริงอ่ะคนที่แบบเอาจริงเอาจังเข้ามาในชีวิตของเราแบบนี้เนาะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนจะสามารถเจอในสิ่งที่รู้ว่าวันนี้เราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะเกิดมาเพื่อแบ่งปันเกิดมาเพื่อถ่ายทอดสิ่งดีๆนะคะทำไปโดยที่ไม่ต้องคิดว่าฉันจะต้องทำไปอีกนานแค่ไหนนะคะเพราะว่าการออกมาไลฟ์สดครูนูเนี่ยครูนูยอมรับเลยจะทำไปจนชั่วชีวิตนี่แหละค่ะเพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูรักและใฝ่ฝันและปรารถนามาอย่างมากมาย ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าจะมีอาชีพไหนที่จะทำให้ฉันมีความสุขและสามารถทำไปแล้วมีความสุขเดินได้เที่ยวด้วยอะไรแบบนี้นะคะอย่างเมื่อก่อนอยู่ในโลกออฟไลน์ครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วยเหลือผู้คนแล้วเวลาที่เขามาชวนเราไป ส่งไปหาหมออะไรแบบนี้เมื่อก่อนครูนูทำงานอยู่ไต้หวันใช่ไหมคะแล้วมีเพื่อนแบบอยากจะให้เราอ่ะไปส่งเขาไปเที่ยวไปหาหมออะไรแบบนี้ครูนูชื่นชอบเพราะเวลาที่เราได้ช่วยเหลือคนเราได้เที่ยวด้วยเราได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยก็เหมือนการทำออนไลน์นั่นแหละค่ะเวลาที่มีคนมาถามเราเราก็จะมีความรู้สึกชื่นชอบเพราะว่ามันทำให้สิ่งที่เขาถามเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมมันทำให้เรายิ่งได้รับมหาปัญญาเยอะแยะมากมายค่ะนี่แหละเป็นจุดประสงค์หนึ่งในชีวิตของครูนูนะคะและครูนูเชื่อว่าสิ่งนี้ที่ครูนูทำอยู่และทุกๆคนที่ทำอยู่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันหาเพราะว่า กว่าที่เราจะมาเจอสิ่งนี้นะจริงๆแล้วส่วนลึกในหัวใจของเรามันเรียกร้องนะคะทุกคนน่ะจะถูกดึงดูดมาหาในสิ่งที่เราต้องการค่ะ ทุกคนรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณคู่ควรกับการเป็นโค้ชเป็นครูการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะการมาเป็นผู้ให้บนโลกออนไลน์ค่ะทุกคนคู่ควรถึงได้มาเจอในสิ่งนี้นะคะฉะนั้นแล้วจงหาจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณให้เจอนะคะและคุณหนูเชื่อว่าโลกออนไลน์นี่แหละมันจะทำให้คุณนะคะเจอจุดประสงค์ที่แน่ชัดที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะถ้าใครยังไม่ได้ขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะคะคุณหนูแบบฟินกับโลกออนไลน์และรู้สึกรักและศรัทธาออนไลน์มากๆเลยค่ะ <laughs> อยากให้ทุกคนที่ยังไม่กล้าขึ้นมานะคะลองมาทำดูค่ะวันนี้เราอาจจะยังทำได้ยังได้เงินน้อยหรือว่ายังได้เงินไม่เท่าที่เราต้องการปรารถนาแต่คุณหนูเชื่อว่าพอเราทำต่อไปเราก็จะได้ตามที่เราปรารถนาแน่นอนค่ะจงมุ่งมั่นทำเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะขอแค่รู้ว่าคุณทำด้วยความสุขอย่างแท้จริงพอวันหนึ่งนะคะคุณแบบทำแบบเต็มที่แล้วนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งนั้นอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกพลังใจที่มาส่งให้กับครูนูวันนี้ครูนูอิ่มบุญนะคะแล้วก็เอาความสวยมาฝากด้วย <laughs> ทั้งสวยทั้งอิ่มบุญเหมือนน้องโทนี่พูดเนาะเราจะ เป็นคนหนึ่งที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ไปด้วยกันการที่เราออกมาแชร์ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้บุญอย่างมากมายนะคะฉะนั้นทำมันต่อไปค่ะทุกคนทุกคนจะได้รับ เม็ดเงินตามที่ทุกคนต้องการอย่างแน่นอนค่ะคุณนูเชื่อแบบนั้นและเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวทุกๆคนเช่นกันค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูขอบคุณทุกแชร์ที่แชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน mastermind ทุกคนที่คอยส่งพลังใจให้ครูนูเดินต่อไปแบบมีความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูใหม่ค่ะบ๊ายบาย